าในปีจุลศักราชที่ 1 คือปีพุทธศักราช 1181 เมื่อได้รับการอภิเษกเป็นกษัตริย์แล้ว ก็ได้ปกครองบ้านเมือง มีลูกหลานปกครองสืบทอดต่อๆ กันมา ในตำนานฉบับเดียวกันนี้ยังได้เว้าว่าพญาลาวจงคือละวะจักรราชะ ซึ่งแสดงว่าละวะจักรราชะหรือละวะจังกรเอกราชะ มีชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าลาวจง ซึ่งเป็นปฐมกษัตริย์ในราชวงศ์ลาว ปกครองเมืองเชียงลาวในช่วงปี พ.ศ. 1181 และก็มีการปกครองเมืองนั้นสืบมา โดยมีคำว่าลาวนำหน้าชื่อต่อมาอีก คือลาวจง ลาวเล่าแก้วมาเมือง ลาวเสา ลาวตั้ง ลาวกลม ลาวเหลว ลาวกลับ ลาวกืน ลาวเคียง ลาวกิน หรือลาวคิว ลาวทึ่ง ลาวเทิง